สวัสดีนะคะ วันนี้ยาหยีพาเที่ยวมากินร้านอาหารรันจวนค่ะ นี่นะคะตรงข้างหน้าตอนแรกมันนึกว่าเป็นแบบมันเต็มมันแบบเป็น
ร้านสวยมากครับ
แบบ
ร้านตกแต่งสวยมาก
ค่ะ นี่นะคะข้างบนมันจะเป็นตา มันตีเหมือนเป็นแบบรีแลกซ์นะคะแล้วติดแม่น้ำเลยนะคะ
ไหนพาไปดูนี่ โอ้ร้านวิวสวยมาก
อ่ะดูแม่น้ำ โอ้ เนี่ยมีเรือขับพาเที่ยวด้วยเห็นไหมคะ
เรือหางยาว
น่ะเรือนักท่องเที่ยว
ข้างนอกร้านอ่ะสวยมากเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะยายเรียก หน้าใหญ่
เดี๋ยวสอ
No.
กินข้าวละโอเค
ข้าวขยำปูนะคะอันนี้
ยียีพึ่งแม่ถ่าย
Thank you. I.
โอ้ my god ตัวละห้าร้อยห้าสิบค่ะ ดูมันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ยาหยีพาเที่ยวมาพรีมาอัมบนานะคะ
ไหนเดินเข้าไปเลยสิคะ พาชมหน่อยค่ะ
ก็คือตรงนี้เอาไว้ถ่ายรูปได้นะคะ บริเวณสวนนะคะ ถ่ายรูปได้หมดเลยค่ะ
สวยสวย
มันจะมีน้ำตกอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
ว้าว
สวยครับ นั่นเป็นห้องอาหารเช้า
ตรงเนี้ยเปิดเจ็ดโมงถึงสิบโมงค่ะ
พาไปชมห้องหน่อยสิคะ
โอเคค่ะ ห้องเราต้องขึ้นบันไดนะคะ เพราะว่าเราจะติดน้ำแล้วเราจะเห็นน้ำนะคะ ห้องเราติดน้ำเลยนะคะ มีที่นั่งเล่นด้วยนะคะ แล้วตรงเนี้ยก็เป็นที่นั่งเล่นเหมือนกันแต่ว่าแบบต่างๆเลยค่ะ
ชั้นสองไหนพาไปดูห้องหน่อยสิคะ
ชั้นสองคือชั้นอีกคนหนึ่งนะคะ
อ้าว สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ อ้าว ให้คุณพ่อถ่าย
ห้องสวยมากเลยนะคะ
มาชมห้องนะคะ
นี่เป็นอะไรเป็นห้องน้ำ
ตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำนะคะ
โอ้น่ารักมากครับ
แล้วนี่คือคนแบบของที่คุณแบบดื่มไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำมี conditioner แชมพูแล้วก็ shower gel ด้วยนะคะกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อห้องนั่งเล่นนะคะ ที่นอนเราต้องขึ้นบันไดค่ะ ตรงนี้มีเป็นอาหารที่คุณชอบเป็น แบบโจ๊กมาม่าแล้วก็ ห้อง แต่งตัวนะคะ กับมีหมวกสองตัวค่ะ
โอ้ห้องน่ารักครับโอ้มีจากุซี่ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นจากคูซี่นะคะ
โอ้
ก็คือแบบแช่เป็นแบบแอปปลอมได้นะคะ
จากุซี่วิวแม่น้ำเลยใช่ไหมคะโอ้สวยมากครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนที่อาจจะ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็น มาเที่ยวจะพามาตลาด น้ำอัมพวานะคะ ของเล่นเต็มเลย เราดู ของ
ไม่จับนะคะเราดูเฉยๆก่อนค่ะ
เข้าตลาดค่ะ ขนมปังสังขยาค่ะ
โอ้น่าทานมาก โอ้ละลานตาเลย เยอะมาก
นี่นะคะเป็นทุกอย่างเลย มาก็ได้เลยนะคะเชิญค่ะ ไอติมมะพร้าวอ่อนไหมคะ ขนมไทยค่ะ
โอ้ขนมไทยแบบดั้งเดิมเลย
ของฝากค่ะ
น่ารักใช่ป่ะ